จุงกะและสวัสดีแมวบอมโอนกรุ๊ปกรุ๊ปเนี่ยไปยังทั่วโลกเลยนะคะ สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านบุหงาชาแนลค่ะ สวัสดีจากออสเตรเลียนะคะ หวังว่าพี่น้องทุกท่าน FC ทุกท่านทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ ใกล้จะถึงวันสิ้นปีแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีในวันนี้นะคะ เจอเปิดมาก็จะเจอดอกไม้สวยๆนะคะ พี่น้องจ๋าดอกไม้สวยๆดอกไม้นี้มีชื่อว่าอะไรบุหงาไม่ทราบนะคะ แต่ถ้า FC คนไหนทราบก็บอกกันได้นะคะ พี่น้องจ๋ามาเจอกันในวันนี้มาทำอะไรอยู่ที่ไหน มาเยี่ยมบ้านแม่สามีค่ะ มาต่างจังหวัดห่างจากเมืองบ้านบุหงามาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะคะ วันนี้ฝนตกค่ะพี่น้องจ๋ามาทำอะไร มานาเทศกาลวันครอบครัวนั่นก็คือวันคริสต์มาสนั่นเองค่ะ พอดีมัวแต่วุ่นวายไม่ใช่วุ่นวายนะยุ่งๆกับงานจัดงานคริสต์มาสทำกับข้าวกันเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสกับครอบครัวของสามีนะคะ ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองเลยไม่มีเวลามาอัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันนะคะ แต่ก็จะทยอยลงทีละนิดทีละนิดนะคะ แต่วันนี้จะกลับไปที่บ้านของตัวเองแล้วก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้ ตอนมาวันสองวันแรกไม่ฝนตกพอวันที่สอง วันที่ 25วันคริสต์มาสฝนตกค่ะพี่น้องคะ ตกแรงจน น้ำท่วมค่ะ ดูสิคะตอนนี้ก็ยังตก เมื่อคืนก็เมื่อวานตกมากน้ำท่วม ตอนนี้ก็ตกค่ะ นั่งถามว่านั่งอยู่ตรงไหน นั่งอยู่หน้าบ้านแม่สามีค่ะ ออกไปข้างนอก พอดีวันนั้น เมื่อวานเก็บภาพวันที่มากองกลางคืนเนาะ ตอนกลางคืนวันที่ 24 มาถึง 2 ทุ่มก็นอนวันที่ 25 ตอนเช้าก็ไปเก็บบรรยากาศสวนหลังบ้านมาให้ก็เลยไม่ได้อัดคลิปลง พอดีบวกกับอินเทอร์เน็ตไม่ดีด้วยค่ะ บ้านแม่สามีไม่มี Wi-Fi ก็เลยใช้อินเทอร์เน็ต Wi-Fi จากโทรศัพท์ แต่ว่ามันเป็นแค่ 3G มันไม่ใช่ 4G ก็เลย ไม่ได้ลงคลิปให้ดูนะคะ ต้องไปบ้านพี่สะใภ้เขามีอินเทอร์เน็ต แต่ก็ไม่ค่อยได้ไปบ่อยแล้วค่ะ ก็อยู่บ้านแม่สามีนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ มาดูหน้าบ้านก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า ตอนนี้ฝนตก เมื่อวานฝนตกหนักมากเลย หนักจนน้ำท่วม พอดีแม่สามีโทรทัศน์เขาเสีย ซื้อให้เมื่อ 7 ปีที่แล้ว มันติดติดขัดขัดมันรับสัญญาณไม่ค่อยดีก็เลยไปซื้อทีวีให้ในตัวเมือง ตัวอำเภอค่ะ ตัวตลาดเนี่ยไปทางนี้ไปทางหน้าซ้ายมือนะคะ ดูบ้านสิครับพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นเฉลียงหน้าบ้านทรงโบราณสมัยก่อน อายุประมาณ100 กว่าปีแล้วค่ะ เป็นบ้านที่มีเฉลียงรอบบ้านเลยนะคะ อันนี้เป็นไม้ใหม่นะคะ ไม้ใหม่ ต่อเติมเยอะค่ะ เกือบทั้งหลัง ต่อเติมตั้งแต่หลังคาค่ะพี่น้องจ๋าโครงสร้าง เติมหลังคาแล้วก็ไม้แล้วก็อันนี้ อันเก่ามันผุมันพังแล้วเนาะ ก็เลยมาเปลี่ยนใส่อันใหม่ยังไม่ได้ทาเชลเล็กยังไม่ได้ทาเคลือบเงานะคะ แต่ฝาบ้านอันนี้อันเก่าอันนี้อันใหม่ อันนี้ใหม่ค่ะต่อเติมอันนั้นก็ทำใหม่อันนั้นก็ทำใหม่ ซื้อแอร์มาให้แกไม่เคยใช้แล้วค่ะแกประหยัดมาก ไฟก็ไม่ค่อยให้เปิด น้ำอุ่นน้ำร้อนแกไม่ค่อยแกเป็นคน ประหยัดได้แกประหยัดค่ะ <laughs> ครอบครัวนี้ แต่ไม่ขี้เหนียวนะคะ ไม่จำเป็นไม่ซื้อค่ะเสื้อผ้านี้ก็ไม่ซื้อยุงเยอะค่ะพี่น้องค่ะโอ้ ดอกไม้หน้าบ้านตอนนี้ หินนี่เอามาจากบ้านหลังเก่านะคะ พาดูบ้าน โบราณทรงโบราณดูข้างนอกไปก่อนนะคะ ไม้ ขอบบัวเนี่ยหน้าต่างก็เก่า กระจกอันเก่ามุ้งลวดอันเก่าอยู่ได้นานเนาะ ชอบมากเลยเป็นเอกลักษณ์ของเขาก็คืออันนี้หน้าบ้านนะคะพี่น้องคะต้นไม้ใหญ่มากเลย ใหญ่นี่หน้าบ้านทางเข้าหน้าบ้านก็จะเป็นทางโน้นแต่คนนิยมมาทางนี้มากกว่า ข้างบ้าน แมวเขาหายมา นี่ค่ะ ดูประตูบ้านสิคะทรงสวยนะคะ ดูบัวนี้พี่สะใภ้คนที่สองเขาทาเขาเป็นคนรับเขาเป็นคนทำบ้านได้อะ กระจกก็งามนะ กระจกข้างในเป็นสีสะท้อนแสงนะ แต่ไม่มีใครทำความสะอาดนะคะแกอยู่คนเดียว นอกจากพี่สาวคนที่สอง มาทำให้ ประตูเปิดนี้ก่อน นี่ค่ะกระจกจะสวย ทรงนี้นะน้องเนาะ ออกไปข้างนอกไม่ได้ถ้าอากาศดีๆ มากี่ทีก็เอาบรรยากาศนี่ค่ะ นั่งฝั่งนี้สวยเนี่ยเห็นไหม ท้องทุ่ง ดอกไม้มาให้ สวนผักแกค่ะสวนผักนะคะพาไปดูผักบ้านแม่ย่าแล้ว ดูบรรยากาศรอบบ้านเหมือนเดิมนะคะพี่น้องจ๋าวันนี้เดือนนี้แกปลูกอะไรมั่งนะคะแต่ละเดือนแต่ละฤดูเนี่ยผักของแม่ย่ามีอะไรกันมั่งนะคะอย่างที่ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนนี้ฝนมันกำลังตกปรอยๆ ถามว่า ประชากรที่นี่หมายถึง คนแถวนี้นะคะที่นี่ห่างจาก ห่างจากตัวเมืองนครเมลเบิร์นมาประมาณ 2 ชั่วโมงกว่านะคะ ทางใต้นะคะ พี่น้องจ๋า ประชากรประชาชนชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพวัวนมค่ะ ค้าวัวนม น้ำนมขายนะคะ ทั้งในประเทศและนอกประเทศนะคะ ส่งออกนะคะ ตื่นตั้งแต่ตี 2ตี 3มารีดนมนะคะ 2 รอบนะคะ แล้วก็จะมีรถนมบริษัทใหญ่ๆมารับไปขายนะคะ ตามแต่ละฟาร์มนะคะ แต่ละไร่นะคะ บ้านแต่ละหลังก็จะห่างกันเป็นภูเขาภูเขานะคะ พี่น้องจ๋า เป็นภูเขาหลายหลายกิโลนะคะ อย่างบ้านแม่ย่ากับบ้านหลังนู้นนะ ห่างกัน กิโลกว่านะคะ พี่น้องจ๋ารู้จักกันหมดนะคะ เป็นชุมชนเล็กๆนะคะ พอดีบ้านหลังนี้ติดถนนทาง ถนนหลวงค่ะ เมื่อวานฝนตกหนักมากน้ำท่วมค่ะน้ำป่าไหลหลากนะคะ ไปซื้อทีวีให้แม่สามีไปทางตัวอำเภอเนี่ย กลับมาตำรวจกั้นถนนนะคะ ไม่ได้มาจับนะคะหมายถึงกั้นไม่ให้ คน ข้ามมาในอำเภอนี้นะคะ รอเป็นชั่วโมงในนั่งในรถนะคะ พี่น้องจ๋า ก็เลยว่าจะกลับบ้านตั้งแต่เมื่อวานเลยเสียเวลานอนอีกหนึ่งวัน แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่ามาพักผ่อนนะคะ ชาวบ้านที่นี่ทำวัวนมค่ะเกษตรวัวนมนะคะ แต่ถามว่าแม่สามีทำหรือไม่เคยทำค่ะ พี่น้องจ๋าเคยทำเมื่อสมัยแกลูกยังเล็ก ๆนะคะ แต่เดี๋ยวนี้แกถามว่าทำไหมไม่ทำแล้วค่ะ แกขายแล้วค่ะ ขายให้ใครขายให้กับไร่ข้างๆค่ะ แล้วก็เป็นที่เก่าตรงนู้นค่ะ บ้านหลังเก่าเลยไปประมาณ2 กิโลนะเข้าไปในฟาร์ม เข้าไปอีกแล้วนู่น แกอยู่ที่นู่นแล้วบ้านหลังนี้แกมาซื้อให้ลูกชายคนที่สี่ค่ะ ต่อเติมหมดเยอะ แต่ทีนี้ลูกชายคนไม่ใช่สิ คนที่ห้าค่ะ ขอโทษค่ะ คนที่ห้าเสียชีวิตไปเมื่อประมาณ5 ปีที่แล้ว แกก็เลยมาเอาบ้านหลังนี้ ก็เลยต่อเติมทำใหม่หมดเยอะก็เลยพากัน แกก็เลยย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ค่ะ และถามว่าทำไมไม่แบ่งให้ลูกฟาร์ม ก็ไม่มีใครรับทำต่อค่ะ พี่น้องจ๋าแกมีลูกทั้งหมด6คนนะคะ คนที่6คือสามีของบุหงาเองค่ะ มีลูกชาย2คน แล้วก็คนที่ ไม่ใช่นะคะ ขอโทษค่ะ แกมีลูกทั้งหมด6คนนะคะ คนที่1ผู้หญิง คนที่2ผู้หญิง คนที่3เป็นผู้ชายนะคะ คนที่เสียชีวิตนี่แหละค่ะ อยู่บ้านหลังนี้ คนที่4ก็ผู้หญิง คนที่5คลอดออกมาเป็นผู้ชายแล้วก็สิ้นชีวิตไปนะคะ คนที่6ก็คือผู้ชายสามีของบุหงาเองล่ะค่ะ แต่ละคนเขาก็แบ่งที่ดินให้ไปแล้วเนาะ พี่สาวคนโตอยู่นู่น ข้ามภูเขาไปอีกฝั่งหนึ่ง เขาก็มีฟาร์มของเขา เขาก็มีลูกวัวของเขา ก็แบ่งไปแล้ว คนที่2ก็อยู่อีกนู่น5กิโลค่ะ เขาก็มีฟาร์มของเขา เขาก็แบ่งสมบัติไปแล้ว คนที่3 ก็พี่ชายของเขาเนี่ยแหละคนที่สามลูกชายเนาะคนที่เสียชีวิตไปเนาะ ก็บ้านหลังนี้ค่ะ แต่ละคนไม่อยากที่จะทำงานหนักเป็นชาวฟาร์มก็เลย แม่สามีก็เลยขายฟาร์มนั่นแหละค่ะ ให้ เงินกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> เอาละค่ะฝนหายตกแล้วไปดู น้ำมันยังท่วมอยู่นะเนี่ย ไปดูซิปีนี้เดือนนี้แกปลูกอะไรมั่ง ดอกไม้นี้ยังอยู่เนาะ เป็นดอกขาวนะคะ หอมมากแต่เด็ดมาแป๊บเดียวก็หล่นไป ใบเบอร์เนมนะคะ นี่ค่ะถั่วแป๊บอีกแล้วค่ะดอกไม้ดอกถั่วแป๊บนะคะ ถั่วแป๊บ โบเอารั้วตัวเองเอารั้วคนอื่นเป็นที่ทำผัก ถั่วแป๊บค่ะถั่วแป๊บนะคะ บรรยากาศไร่ฟาร์มวันนี้เขายังไม่ได้มาตัดหญ้าสายลืมแน่ๆเลยค่ะดูสิคะ ไอ้ หญ้าที่ตัดไว้ม้วนไว้ในกระสอบพลาสติกยังอยู่เลยยังไม่ได้ขนเข้าไร่ตัวเองในไร่ฟาร์มข้างๆค่ะอันนี้เป็นถั่วแป๊บนะคะอย่างอื่นเราก็มาดูถั่วแป๊บกันก่อนนะคะ ต้มก็ได้ผัดก็ได้ทำได้ทุกเมนูอร่อยมากมายเลยค่ะ เสียง จิ้งหรีดธรรมชาตินะคะ ต้น olive ค่ะโตขึ้นทุกวันทุกวันเลย olive เอาไปดองเอาไปหมักชอบกินเหมือนกันน้ำมัน อันนี้ก็ต้นพีชนะคะพี่น้องค่ะพีชสีส้มค่ะพีชมีหลายสีนะคะ พีชสีส้มเล็บสียังไม่ได้ทานะโอ้ยยังไม่ได้ล้าง พีชถ้าเหลือเยอะ กินไม่ทันแกก็เอาไปแปรรูปทำเป็นแจมค่ะ แจม แยมนั่นแหละค่ะ มีพีชมีพลัมนะคะ ต้นไม้ผลไม้ตระกูลเดียวกัน นะคะชมสวนกันบรรยากาศฟาร์มมาให้ดูค่ะ สวยนะคะพี่น้องสวยอันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ถ้าตะวันออกนะถ้าแสงแดดออก จะสวยกว่านี้แต่ถ้าฝนตกเนี่ยเรามาดูผักกันดีกว่าฟักทองค่ะ ฝนตกหนักมากเมื่อวานน้ำป่าท่วมไหลหลากประชาชนได้รับความเดือดร้อนมากค่ะ น้ำท่วม พริกหยวกค่ะพริกหยวก ต้นอะไรนะเหมือนต้นผักชีลาวเลย ก็เป็นข้าวโพดอันนั้นก็มะเขือเทศอีกแล้วค่ะพี่น้องจ้าบ่แม่นพระเทศเด้อมะนาว เลมอนนะคะ ไม่ใช่แลมแลมเป็นมะนาว นี่เลมอนเป็นสีเหลือง อันนี้ก็พริกหยวกค่ะ บักพริกบักพริก โหระพาไม่มีทางไหนก็มีแต่พริกหยวกอันนั้นเป็นมะเขือสีม่วงใหญ่ๆ แปลงนี้ก็จะเป็นมะเขือพริกหยวกเหมือนกันค่ะ มะเขือเทศ เงียบสงบดีเนาะ อันนั้นก็จะเป็นแพค่ะ แพ แอปเปิลเขียว อาหารมาทางขวามือก็จะเป็น ตรงนี้แปลงนี้แกคงมาทำใหม่นะคะเอาพริกลง เอามะเขือเทศลง อันนี้เป็นหม่อนค่ะ เป็นหม่อนนะคะ บางต้นแกก็ตัดทิ้งนะคะพี่น้อง อันนี้มันค่ะ มันเทศนะคะ มันเทศฝรั่งนะคะ มันฝรั่งนะคะ ฝรั่งเป็นคนปลูกด้วยจริงๆด้วย อันนั้นก็ฟักทองค่ะ ยังไม่เกิดขึ้นเลย กำลังปงอยู่ เข้าป่านะคะ เข้าป่า อันนี้ก็พีชเหมือนกันค่ะ กำลัง ดกดกดก กินไม่ทันก็เอาไปแปรรูปเป็นแจมนะคะ มันฝรั่งฝรั่งปลูกค่ะพี่น้องคะ มันพีชค่ะ พีชเยอะมากเลยที่รดน้ำต้นไม้ นี่แอปเปิลค่ะพี่น้องจ๋า แอปเปิล แอปเปิล ที่ทัสมาเนียแอปเปิลเขาปลูกไว้ประดับเป็นข้างทางนะคะ นกกินได้คนกินได้นะคะ แต่คนไม่นิยมกินนะคะ อันนี้ข้าวโพดค่ะ ข้าวโพด ข้าวโพดต้นเล็กๆ ปลูกผักกินเองนะคะ ไม่ค่อยจะซื้อนะคะ ซื้อเฉพาะเนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์ก็บางทีเขามีวัวตัวหนึ่งฆ่ากัน ก็เก็บใส่ช่องฟรีซได้นานกินเป็นปี ถั่วแป๊บ ยุงเยอะค่ะพี่น้อง ไอ้กระสังกะสีกำแพงอันเนี้ย แต่ก่อนยังไม่ได้ทำนะคะ เพิ่งมาทำ ดูไร่ข้างๆไม่ยอมตัดหญ้าเลย ปล่อยให้ยาวจนตาย ฤดูฝน โอ้ยไม่ใช่ค่ะ ฤดูร้อน หญ้าก็จะเหี่ยว หญ้าที่อยู่ในพลาสติกสีเขียวนั่นตรงหน้าเรานะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วยังไม่ได้เอาไป ให้วัวกิน ขัน <laughs> ยุงกัด อันนี้ก็ถั่วคือกันค่ะพี่น้องจ๋า มันฝรั่งค่ะ บักพริกหยวก ข้าวโพด แอปเปิ้ล มะเขือเทศ ไปทางนู้น แฉะแล้วค่ะพี่น้อง มะเขือเทศ มาดูรวงนี้ก็จะเป็น มะเขือสีม่วงกำลังปลูก แล้วก็ พริกหยวกค่ะ ถั่วเหมือนเดิมนะคะ เทศกาลวันคริสต์มาสพี่น้องพากันไปไหนมั่งคะ มาเล่าแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ โอ้โห ปาด ต้นหอมใหญ่ดอกก็ใหญ่ใบก็ใหญ่ ไง แต่ของใหญ่ๆ ดูแล้วนี่ใหญ่มากเลย มะเขือเทศค่ะ อันนี้พันหยิกๆ อันพันยาวๆเรียวๆ มาดูพริกหยวกอีกแล้ว มาลุยป่าแต่เช้าเลยวันนี้วันที่ 27 จะกลับแล้ว ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้ ต้องเก็บตอนที่ฝนไม่ตกขนาดฝน มันเอาแน่นอนไม่ได้ค่ะ ฝนตกก็ไม่ได้มาถ่ายให้ดู ตอนวันฝนไม่ตกก็ไม่ได้ออกมา อันนี้สุกินี่สุกินี่นะคะสุกินี่สุกินี่บวบฝรั่งค่ะ มีเยอะนะคะ เมื่อวานพี่สะใภ้มาตัดเอาไป <laughs> อร่อยค่ะ เอาไป ตำน้ำพริกแล้วก็ลวกหอยทาก ต้นหอมค่ะ วันนี้งานจะตัดต้นหอมเอาใบมันไปเอาหัวไว้ให้แกทำพันธุ์นะคะ พริกหยวก ซุกินี่เป็น บวบฝรั่งค่ะ เยอะนะ โอเคนะคะ พี่น้องจ้ากราบขอบพระคุณทุกๆการรับชมเลยนะคะผิดพลาดประการใดบางอย่างต้องกราบขอประทานโทษและก็ขออภัยมาณที่ตรงนี้นะคะ เก็บภาพบรรยากาศหลังสวนหลังบ้านของแม่สามีชาวออสเตรเลียมาให้ดูนะคะ แล้วก็ภาพบ้านนะคะ บ้านทรงโบราณสมัยเก่า100 กว่าปีแล้วค่ะ อันนี้ต่อเติมมาอีกนะคะ พี่น้องจ๋าไอ้ที่เก็บของอันนี้ก็ต่อเติมมาอีกค่ะ ต่อมาทางด้านขวามือของเราก็จะเป็นองุ่นค่ะองุ่นกำลังหน่อยๆอยู่เด้อค่ะองุ่นสีแดงๆสีเหมือนเล็บของบุหงาเนี่ยเลยค่ะ มันยังเล็กอยู่ องุ่นค่ะองุ่นนี่ค่ะ คือหลังบ้านนะคะ ชอบมาดูหลังบ้าน <laughs> คือทรงบ้านของเขานะคะ อันนี้ต่อเติมมานะคะ ต่อเติมไปเรื่อยๆค่ะ พี่น้องสงสัยไหมคะว่าทำไมต้องทำประตูสีเขียวฟ้าตรงข้างหน้าเดี๋ยวเดินไปดู ดอกกุหลาบหินค่ะพี่น้องจ้า งาม ทนแดดทนฝนชอบอากาศร้อน สงสัยประตูนี้ไหมคะ ไหนเราลองเปิดดูสิ เปิดออกมา <laughs> เปิดออกมาก็เป็นแบบนี้ สงสัยเหมือนกันนะ สงสัยว่าทำไมอ่ะ ปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้ ใครมีคำตอบช่วยบอกด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้บุหงาก็ต้องขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีมีความสุขกับการเฉลิมฉลองปีใหม่นะคะ อันนี้เฉลิมฉลองคริสต์มาสไปแล้วนะคะ ทางฝรั่งเขานะคะ ทั่วโลกเลย เห็นวัวไหมคะพี่น้องจ๋า สวย แดดเริ่มออกแล้ว ยาวนะคะ คลิปนี้ยาว เสียงจิ้งหรีด ตัวอะไรมาตาย ดูก่อน ปลา ใครเอาปลามา เอามาจากไหน มันตกน้ำท่วมค่ะพี่น้องจ้าเมื่อวานไปตลาดน้ำท่วมจนมาไม่ได้ตำรวจก็ขัก ปิดถนนไม่ให้ประชาชนข้ามมาอันตรายนั่งอยู่ในรถจน2 ชั่วโมง เสียงจิ้งหรีด เสียงจิ้งหรีดหรือเสียงเขียดเฮ้ยนี่ <laughs> เสียงอะไรอ่ะ นู้นบ้านขาวๆหลังนู้นห่างกันเป็นอย่างนี้แหละค่ะ เป็นภูเขาภูเขาไปเป็นตั้งหลายกิโล อันนี้ฟาร์มบ้านนี้ข้างๆเนี่ยเขาไม่ค่อยใหญ่นะคะ แต่เขาก็พออยู่ได้ แต่ว่าฟาร์มที่แม่ย่าขายให้นะฟาร์มเจ้านั้นน่ะใหญ่ที่สุดในตำบลนี้ค่ะ แกมีหลายพันฟาร์มเลย มีรถ10 ล้อขนนมเป็นของตัวเองด้วย โอเคค่ะพี่น้องคะแบตหมดแล้วค่ะ ขออนุญาตไปชาร์จแบตก่อนนะคะ จบเจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ อันนี้คือโรงเก็บของของฝรั่งค่ะ ทำเป็นบ้านหลังใหญ่ได้เลยเนาะโกดัง <laughs> โกดังใหญ่โกดังเล็ก กราบขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ